เห็นไหม กล้องได้ปะ โอเค ตรงนี้ได้แล้ว เตรียมพร้อม ออก ลุย ถึงแล้วบรรยากาศ ใช้ได้ รู้มืออีก ไม่ได้กดอัดเลย เหม็นขี้หมูพอนะ มีคอกหมู เดี๋ยว บรรยากาศ ใช้ได้ ดูสูตรเหยื่อกันแล้วนะ มันเป็นลำบ่ม ลำบ่ม แต่ยังไม่ได้ใส่น้ำหมักผลไม้รวมนะ ดูกันหน่อย บ่มอยู่สองอาทิตย์ กลิ่นหอมมาก ใส่ขนมปังนะ ขนมปังอะไรก็ได้นะ ใส่เข้าไปพอให้มันปั้นตกได้ หัวอาหาร ปลาดุกหัวอาหารปลา ใส่ลงไป กากมะพร้าวนิดหน่อย ไม่ต้องเยอะนะ ผสมให้เข้ากัน ลำบ่ม เนี่ยเคยขาดไม่ได้ นี่ หมักผลไม้รวม พุ่งออกมาเองเลย รู้เรื่องแน่นอน จังหวะนี้ ว่าแล้ว อ่อยไอ้สัตว์ อากาศไม่เป็นใจเลย โอ้ ฝน ไม่ไหวเลยอย่างเงี้ย <laughs> อุปสรรค อุปสรรคอุปสรรค เคยกลัวบ่ เคยย่านบ่ ซ้ำเนี่ยนึง สถานการณ์หนักอาการหนักเลยตอนนี้ ออกมาแล้ว ตัวแรก ตะเพียน เอ๊ะใส่ครึ่งโล เอ๊ะ เต็มปาก ลากลอกลั่นเลย ตัวแรกแหกหมาน โอ้ อาการหนักเลยครับทุกคน ฝนตก นั่งกินลมชมวิวไป ดูฝนไป แต่ก็ยังมีคนสู้อยู่นะ คนสู้อยู่นี่เยอะนะ พี่คนข้างๆผมยืนตากฝนรอเลยอ่ะ ยอมใจแกจริง ดีผมที่มีร่มเล็กอยู่ ยังพอได้อยู่ มา ลุยกันต่อเลยครับ มาตอนฝนตกครับมาแล้ว ยังไงสิ ตะขอเล็กตะขอเล็ก ตะขอเล็กเล่นแรงไม่ได้ หลุดแล้วมั้งเนี่ย อ้าว อ้าวไม่สู้เลย โอ้โหหลุดแล้วไอ้เหี้ย <laughs> ขอเล็กอ่ะให้ทำยังไงวะ เหนียวเป็นเหนียวมึงหวาน เป็นขอใหญ่นะ โอ้ยแกก็ สุดเกิน อันหน่อยคือเอาดีแท้ ว้าวว้าว มันกินเร็วอยู่แต่ว่ามันหลุดง่ายโพด กินเร็วแต่หลุดง่าย งบงบ กินตอนฝนตกด้วย หนักเว้ยแต่ไม่วิ่ง เฮ้ย ยังไงฟะ เฮ้ย เหี้ยเอ้ยสองตะกั่ว ตะเพียนใหญ่เลย อืม ใหญ่ใช้ได้เลยครับ กินกินใส่ฝุ่น มา ตะเพียนใหญ่ สวย หลุดไปแล้วมั้งไง เงียบเลย นิ่งเลย แค่มาตอด ไม่ได้มากิน นักตึง ตะเพียน รุ่นรุ่น ไอ้เหี้ย ถือว่าใช้ได้ สวย ตะเพียน ใสสวยสวย เฮีย ตึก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 เลยตะเพียน เอาเงียบ หลุดแล้วมั้ง เดี๋ยวนะ ยี่สิบ ก็ตอนนี้ก็ได้เวลาละ จะห้าโมงแล้วครับ เดี๋ยวก็จะ กลับละ ให้ติดวะเนี่ย ห้าโมงก็เก็บของกลับครับ ไม่มีอะไรละ อันนั้นครับ มาดูผลงานรวมวันนี้ครับ ได้มาเยอะแต่ว่ามีตัวตัวใหญ่อยู่ ตะเพียนใหญ่ โอเคใช้ได้เลย ไปกลับบ้านกัน สภาพ หนักเลยเนี่ย ไป เดินทางกันต่อ โอ้ปวดขาข้างซ้ายเลย ไป ลุย ทำอะไรก็ไม่ได้หรอกแค่นี้ บ่อก็ใหญ่เหลือเกิน นี่เบื้องหนาวแล้วผมยังครับครับ คือทางเขา เขามาข้างในแห้งหนักกว่าเก่าอีก เฮียเฮีย ได้กันไหมฮะ อะไรฮะ พอได้อยู่ รถไปจอดข้างหน้า กลัวออกไม่ได้ ก็เลยเดินออก ค้างคืนเหรอครับ โอ้มันมันครับมันมัน มีแต่ปลาตะเพียน โอ้โหนะฝั่งต้นไม้ทางนู้น ครับ เอารถออกมาไว้ข้างนอกกลัวออกไม่ได้ อะไรนะครับ ประมาณไอ้บ่ายๆแล้วก็ตกยาวเลยครับ ประมาณใช่ครับ <laughs> นอนคืนเหรอฮะค้างคืนเหรอ อ๋อ น่าจะมีอยู่ผมว่าน่าจะกินอยู่ เอารถมาจอดข้างนอกกลัวออกไม่ได้ อ๋อผมเข้าไปข้างในทีแรก ใช่ผมก็เลยเอามาจอดไว้เนี่ย ให้เดินยาวเลย <laughs> โอ้คนมาได้ไงวะเนี่ย